สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็นำเหรียญครุฑ พ.ศ. 2515 กับอีกเหรียญหนึ่งก็คือ พ.ศ. 2517 นะคะ คือเหรียญข้างบน ข้างล่างนี้ 515 นะคะ คนละรุ่นกันนะคะ ไอ้นี่เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยม ข้างบนก็เป็นเหรียญกลมธรรมดานะคะ เรามารับชมกันนะคะว่าเหรียญตราครุฑเนี่ย พ.ศ. 2517 และ 2515 อาถรรพ์ของเหรียญนั้นมีอะไรมั่งนะคะ อาถรรพ์ของเหรียญคือพกติดตัวแล้วดีนะคะ พกติดตัวแล้วดี ดีพันพรือนะคะ เขาว่ามีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ทำมาค้าขึ้น ประการที่สองนะคะ มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ทำมาค้าขึ้น ต่อไปก็สัตว์ร้ายไม่เข้าใกล้นะคะ ถ้าเราพกเหรียญนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ พ.ศ. ไหนที่มีพญาครุฑนะคะ ก็จะไม่มีสัตว์ร้ายเข้าแก่เรานะคะ เพราะเขากลัวนะคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งก็คือลบล้างอาถรรพ์นะคะ อาถรรพ์อะไรที่ว่ามันไม่ดี เราก็สามารถลบล้างได้ ถ้าเราพกติดตัวนะคะ ที่สำคัญคือช่วยปกป้องคุ้มครองนะคะ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่แห่งหนตำบลใด เข้าป่า เข้าข้ามเลอะไรก็ปกป้องคุ้มครองได้นะคะ นี่เป็นความเชื่อที่เขาพิสูจน์มาแล้วด้วยนะคะ และที่สำคัญข้อสุดท้ายก็คือ พอเราพกติดตัวก็จะมีเมตตามหานิยมกับตัวเรานะคะ คือแหลงง่ายๆ เมตตามหานิยมก็คือเป็นมงคลนะคะ เป็นมงคลแก่ตัวเรา เดี๋ยวจะพลิกเหรียญด้านบนนะคะ 2517 ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ด้านบนก็เป็นครุฑสวยงามนะคะ 2517 ชัดเจนนะคะ ครุฑข้างบน ข้างล่าง 2515 ก็เป็นเหรียญใหญ่นะคะ ใหญ่หวา เก้าเหลี่ยมด้วยนะคะ ถ้านับทั้งสองเหรียญนี้ก็ถือว่าถ้าพกติดตัวแล้วก็ดีทั้งนั้นนะคะ เพราะว่ามีความเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น สัตว์ร้ายไม่เข้าใกล้ ลบล้างอาถรรพ์ ปกป้องคุ้มครอง เมตตามหานิยม และน่าจะมีเลยนะคะ สำหรับอาถรรพ์ต่างๆ ของเหรียญนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเก็บให้ได้นะคะ แต่คงจะมีกันแล้วทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ตามท้องตลาดแต่ก่อนก็สามารถหาได้นะคะ แต่ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ก็ช่องเหรียญของรักของหวงก็ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจ ก็ติดตามเรื่อยๆ นะคะ ก็ขอให้ท่านคอมเมนต์มามั่งนะคะ จะได้มีกำลังใจสู้กันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขออำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ